สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาคุยกันเรื่องของเด็กๆวัยใสๆบ้าง เด็กที่กำลังจะก้าวขึ้นเป็นผู้ใหญ่ก็คือวัยรุ่นนั่นเอง จริงๆแล้วหลายๆคนนะคะที่อาจจะทำงานกับเด็กวัยรุ่น หรือว่าอาจจะสอนเด็กวัยรุ่นก็อาจจะกำลังปวดหัวแล้วก็กำลังหนักใจว่าเด็ก สมัยนี้อ่าเราชอบใช้คำพูดว่าเด็กสมัยนี้เด็กยุคนี้ทำไมไม่อดทนทำไมไม่นู่นทำไมไม่นี่ทำไมไม่นั่น แล้วเราก็ใช้ตรรกะเราใช้ความคิดเราใช้การยึดติดกับยุคสมัยที่เราเคยเป็นวัยรุ่นแล้วเราก็ไปบอกว่าเขาควรเป็นอย่างนั้นเขาควรเป็นอย่างนี้ แต่เราอย่าลืมสิ่งหนึ่งว่าตอนที่เราเป็นวัยรุ่นน่ะค่ะ ตอนนั้นน่ะมันยุคสมัยหนึ่งมันรูปแบบแบบหนึ่งเราเติบโตมากับอาจจะเติบโตมากับเพลงในยุค เก้าสิบ หรือบางคนอาจจะเติบโตมากับการที่มีโทรศัพท์ใช้แล้ว แต่เด็กสมัยนี้อาจจะเติบโตมากับการที่ดูยูทูบดูอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นด้วยความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยด้วยความที่เทคโนโลยีมันทันสมัยขึ้น มันทำให้เด็กสมัยเนี้ยติดในเรื่องของความรวดเร็วอะไรต่างๆ และผู้ใหญ่เองเนี่ยแหละค่ะที่บางทีเราก็มักจะเอากรอบความคิดหรือว่าเอาแนวปฏิบัติหรือเอาวิถีชีวิตของเราในแบบเดิมๆเนี่ยไปวางใส่เขาแล้วบอกว่าเขาต้องเป็นอย่างนั้นเขาต้องเป็นอย่างนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเด็กทุกคนเนี่ยเขามีความเป็นตัวของตัวเองเอาง่ายๆนะคะเมื่อประมาณส อ่า สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมา เด็กๆเนี่ยก็เดินเข้ามาบอกว่าอาจารย์ขาช่วยวิจารณ์งานที่หนูจัดหน่อยเด็กๆกลุ่มนี้เขาจัดงานช่วยกันจัดงานปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ เราก็บอกว่าทำไมทำไมต้องให้ครูมานั่งวิจารณ์เขาบอกว่าเขาอยากรู้ว่าตัวเขาต้องพัฒนาอะไรในครั้งต่อไป ทั้งๆที่อาจารย์ทุกคนไม่มีใครไปนั่งว่าไปนั่งอะไรเขาเลย เพราะเราถามเขาก่อนว่ามีใครไปนั่งว่าหนูเหรอมีใครไปอะไรเขาบอกไม่ค่ะ หนูอยากรู้เพราะหนูจะได้ทำให้มันดีขึ้นในครั้งต่อไป สิ่งนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะการที่เด็กเขาเดินมาถามเรานั่นคือเขามีความรู้สึกว่าเออ เราพร้อมที่จะให้ข้อมูลให้ข้อเท็จจริงแล้วเราก็อาจจะไม่ได้ใส่อารมณ์กับเขาในทางกลับกันค่ะถ้าเขารู้ว่าเขาเดินหาคนคนนี้ แล้วคนคนนี้เป็นเม่นเป็นกำแพงเป็นอะไรที่ที่ทำให้เขาเจ็บตัวแน่นอนเลยเขาไม่เดินหา สิ่งที่เราทำก็คือให้กระดาษเขาไปหนึ่งแผ่นค่ะ แล้วก็ให้เขาขีดตรงกลางแบ่งครึ่งหน้ากระดาษนะคะแล้วเราก็บอกว่าอ่ะฝั่งซ้ายลองเขียนลองมองตัวเองซิว่าในการจัดงานวันนั้นเนี่ยข้อดีของการจัดงานคืออะไร แล้วข้อเสียล่ะหรือด้านที่เรามองเห็นคืออะไรเด็กๆเขาก็นั่งเขียน ภาพที่เราเห็นน่ะค่ะ เขามองเห็นแต่ด้านลบ เขามองเห็นแต่อะไรที่มันรู้สึกว่ามันไม่ดี ในมุมมองของเราอะค่ะ สิ่งที่เขาเห็นทั้งหมด มันคือด้านดี ด้านดีคืออะไร ด้านดีคือประสบการณ์ค่ะ มันคือประสบการณ์ของเขาที่เขาจะได้เรียนรู้ มันคือสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากการที่เขาลงมือทำ แล้วยอมรับความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้น แต่ก็อีกแหละค่ะ ผู้ใหญ่อย่างเราๆเนี่ยมักจะไม่ยอมรับความผิดพลาด และเราก็จะชอบ เธอต้องทำอย่างนั้น เธอต้องทำอย่างนี้ ถ้าณวันนั้นผู้ใหญ่อย่างเราๆไปคอยกำหนด ไปคอยชี้ ไปคอยบอก สิ่งที่เขาทำ เขาก็จะทำตามสิ่งที่เราชี้ สิ่งที่เราบอก เขาก็จะไม่เรียนรู้ว่าในครั้งต่อไปอะ เมื่อเกิดความผิดพลาด เขาต้องแก้เองนะ เขาต้องเตรียมการ เขาต้องทำอะไร การที่เด็กเสียนิสัย หรือการที่เด็กไม่เติบโต บางทีก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่อย่างเราๆก็ได้นะคะ เราต้องอดทนค่ะ เราต้องอดทนที่จะให้เขาได้เติบโตและเรียนรู้ สิ่งที่เราทำได้คือการแค่มองเขา การที่คอยแนะนำเขา การที่คอยถามเขา บางทีคำถามของเราอะค่ะ เป็นตัวที่จะกระตุ้นแล้วทำให้เขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าฉันอยากทำ ทีสิ่งเหล่านี้ก่อนที่เราจะไปมองว่าใครเป็นยังไง เราลืมไปนิดนึงนะคะว่าจริงๆแล้ว ตัวเราต่างหากที่เป็นยังไง